เมื่อการ Disruption เป็นเหมือนน้ำที่ต้มให้เดือดทีละนิดทีละนิดอย่างไม่รู้ตัว มาทำความรู้จักกับทฤษฎีกบต้มกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Podcast นักเล่าในตำนาน Channel ที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องเล่าดีๆ มีสาระและก็ให้แง่คิดที่สำคัญไม่รบกวนเวลาของคุณมากจนเกินไป สำหรับวันนี้ครับเราจะพาทุกท่านมาพบกับทฤษฎีทฤษฎีหนึ่งที่มีชื่อว่าทฤษฎีกบต้ม ซึ่งเหมาะกับยุคที่ Disruption รุนแรงในปัจจุบันเป็นอย่างยิ่ง เรามาทำความรู้จักกันว่าทฤษฎีกบต้มนั้นเป็นอย่างไร ทฤษฎีกบต้มนะครับเกิดมาจากนักวิชาการชาวไอริชผู้หนึ่ง ชื่อทิยาร์เชอร์แมนถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยนะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ครับ เธอได้เสนอแนวคิดทฤษฎีโดยลองนำกบมาต้มในหม้อน้ำสองใบ เพื่อทำการศึกษาเปรียบเทียบปฏิกิริยาตอบสนองของกบดู หม้อน้ำที่มีนักวิชาการท่านนี้นะครับนำมาทดลองใส่นั้นใส่น้ำแตกต่างกัน ใบแรกเป็นหม้อน้ำต้มเดือดใหม่ๆ เขานำกบใส่ลงไปในอ่างใบแรก ผลปรากฏว่ากบตัวนั้นรีบกระโดดขึ้นมาทันที หลังจากที่ลงไปในหม้อน้ำร้อนนั้น ต่อมาใบที่สองทดลองโดยการใส่น้ำในอุณหภูมิปกติและนำกบใส่ลงไปในหม้อใบนั้น กบตัวนั้นว่ายน้ำด้วยความสบายและเขาก็ค่อยๆเร่งอุณหภูมิขึ้นทีละนิดทีละนิดโดยที่กบไม่รู้ตัว ผลปรากฏว่าตอนที่น้ำยังร้อนไม่มากนั้น กบก็เหมือนจะรู้ตัวว่าน้ำเริ่มร้อนแล้ว แต่ก็ยังคงปรับตัวเพื่อที่จะอยู่ในน้ำต่อไป จนในที่สุดตอนที่น้ำอุ่นจนกลายเป็นน้ำเดือดนั่นเอง กบก็ได้กลายเป็นกบต้มหนีไม่ทันเสียแล้ว จากทฤษฎีนี้ครับทำให้คิดถึงในยุคปัจจุบันที่เรียกได้ว่าเป็นยุคที่มีการ disruption อย่างรุนแรงในหลายๆวงการ เราเห็นได้จากการที่ทีวีหลายๆช่องนะครับในในอดีตที่ยื่นขอปิดกิจการไป นั่นก็เป็นเพราะว่าสื่อออนไลน์ได้มีบทบาทเข้ามาแทนที่ในยุคปัจจุบันนั่นเอง ธนาคารหลายๆแห่งครับตอนนี้เริ่มทยอยปิดสาขามากขึ้น เปลี่ยนแพลตฟอร์มมาเป็นออนไลน์และ mobile banking กันมากขึ้น เราเห็นครับสำนักพิมพ์หลายสำนักพิมพ์ที่ทยอยปิดตัวลงไปบางสำนักพิมพ์ครับเปลี่ยนมาทำในรูปแบบออนไลน์ แต่บางที่ก็ต้องถึงกับปิดกิจการไป เหตุการณ์ทั้งหมดนะครับที่ผ่านมาเนี่ยครับมันคล้ายๆกับทฤษฎีกบต้มที่เราได้เล่าให้ฟังไปนั่นเอง เพราะว่าบริษัทต่างๆครับที่ปิดกิจการไปนะครับก็เหมือนกบครับกบตัวหนึ่งที่ถูกต้มในน้ำที่เดือดอย่างช้าๆแล้วก็เดือดโดยไม่รู้ตัวจนวันหนึ่งครับกบตัวนั้นอยากที่จะกระโจนออกจากน้ำหม้อใบนั้นก็ไม่สามารถกระโจนออกมาทันได้ทันและตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เหมือนกับธุรกิจต่างๆครับผมที่ต้องทยอยปิดตัวลง เพราะว่าไม่มีการเตรียมการเข้าสู่การ disruption ที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน แล้วก็ปล่อยให้กลไกของการ disruption เนี่ยครับมาทำลายตัวเอง จนกลายเป็นบริษัทที่ต้องเจ๊งแล้วก็ปิดกิจการไปในที่สุด ผมว่าจริงๆแล้วนะครับ ทุกคนเนี่ยครับก็มีสิทธิ์ที่จะกลายเป็นกบตัวนั้นครับที่ต้มอยู่ในน้ำที่ค่อยๆเดือดทีละนิดทีละนิดอย่างช้าๆ นั่นก็เป็นเพราะว่าเราเองนะครับไม่รู้จักปรับตัวให้กับเท่าทันกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคของโควิด สิบเก้า ที่ในช่วงนี้นะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่รวดเร็ว และก็รุนแรงเป็นอย่างยิ่ง ถ้าเรานะครับไม่รู้จักปรับตัวเอง เป็นเสมือนกบที่คอยว่ายอยู่ในน้ำที่กำลังเดือดไปทีละนิดทีละนิดนะครับ และสักวันหนึ่งเราเองเนี่ยนะครับก็จะกลายมาเป็นกบที่ถูกต้ม จนกลายเป็นกบหงายท้องตุ๊บป่องตุ๊บป่องนะครับ และก็ไม่สามารถออกมาจากกาต้มน้ำใบนั้นได้ อยากให้ทุกคนนะครับนำเรื่องเนื้อหาสาระนะครับที่ได้จากคลิปนี้นะครับ ไปลองปรับการใช้ชีวิตดูนะครับ ให้เท่าทันกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่าก็ไม่อยากจะเห็นใครในที่นี้นะครับ กลายเป็นกบต้มที่หนีออกจากน้ำที่เดือดไม่ทันนั่นเอง ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel ของผมไว้ แล้วเราจะพบกับคลิปดีๆ อย่างนี้มีสาระในทุกๆสัปดาห์เลยครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ